สวัสดีครับสวัสดีครับผมต้นทุ่งกุลาครับวันนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์มาอยู่ที่ไร่หะสิตะ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาพบกับพี่สุทินครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ผมนายสุทิน หะสิตะนะครับ มาทำสวนเกี่ยวกับการขยายพันธุ์ไม้ผลพวกมะม่วงเป็นหลักนะครับตรงนี้ที่ผมทำอยู่เป็นคนชัยนาทครับอำเภอสัพยาครับผมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้ามาเรียนวิทยาลัยเกษตรสุรินทร์เมื่อก่อนเป็นเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีและวิทยาเขตเกษตรสุรินทร์นะครับผมมาเรียนปีสองห้า จบปีสองเจ็ด แล้วก็มารู้จักกับแฟนแฟนเป็นคนชุมพลบุรี
ครับผม
ครับเขาเรียนวิทยาลัยครู เขารั้วมันติดกันบ้านเช่า
อ๋อรั้วติดกัน
รั้วติดกัน
แค่มองข้ามรั้วหัวใจก็ตรงกัน
มอง ครับมองข้ามรั้ว มาแต่งงานเมื่อปีสามศูนย์
ครับ
มาแต่งงานอยู่ที่นี่ปีสามศูนย์
ปัจจุบันนี้ก็คือไร่หะสิตะของเรานี่มีอยู่ทั้งหมด
สิบไร่ครับ
สิบไร่
ครับ
วันนี้ผมจะพาพี่น้องทุ่งกุลา channel มาขอความรู้จากพี่สุทิน
ครับ
ในการขยายพันธุ์มะม่วง
ครับ
เห็นของพี่นี่มีอยู่เต็มเลย
ครับจะสอนวิธีเกี่ยวกับทาบกิ่งก่อน
ครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ
ครับผม เนี่ยเม็ดเม็ดที่เราไปเก็บมาเป็นมะม่วงกะล่อนบ้านเราเนี่ยแหละมะม่วงแก้วมะม่วงกะล่อนเนี่ย บ้านเรานี่เขาเรียกมะม่วงแก้ว
ครับ
แต่ภาษาภาคกลางเขาจะเรียกกะล่อน นะครับ แต่บ้านเรานี่เรียกมะม่วงแก้ว <laughs> ครับนี่แหละผมเอามาประมาณสักสองสามหมื่นเม็ดตอนนี้
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ที่เตรียมจะเพาะอยู่
จะเพาะให้มันเป็น
จะเพาะเป็นต้นตอเป็นระบบรากมันเป็นระบบรากของที่เราจะเอาไปทาบ
เดี๋ยวผมถามเผื่อพี่น้องทุ่งกุลา channel หน่อยว่าทำไมถึงใช้เป็นมะม่วงแก้วมะม่วงกะล่อนนี่นะครับพี่
พอพวกนี้มันจะ ระบบรากมันจะหาอาหารเก่งแล้วก็ทนแล้ง พอมันเป็นมะม่วงพื้นบ้านทั้งเขตอีสานเรา ไอ้ตัวนี้มันจะทนแล้งดีแล้วหาอาหารเก่งเอามาทำระบบรากเนี่ยมันจะอยู่ได้นาน ดินไม่ไม่ค่อยเลือกสภาพดินยังไงมันก็ทนแล้งทนอะไรดี
อ๋อก็เลยนี่คือเหตุผลที่เอาเขามาทำเป็นต้นตอ
ครับ ครับผม นะแล้วก็ มันหาง่ายในเขตอีสานเราเนี่ยมีเยอะแยะ เกือบในหมู่บ้านเนี่ยไปตรงไหนก็มีมะม่วงนี้ยังปลูกอยู่เยอะแต่ภาคกลางไม่มีแล้วนะหมด
ไม่มี
สาบสูญไม่มีแล้วครับ ต้องซื้อเอาถ้าเราจะไปเป็นของภาคกลางเขาจะต้องใช้มะม่วงแก้วขมิ้นเป็นต้นตอหรือว่าโชคอนันต์เป็นต้นตอแล้วก็มะม่วงแก้ว
แต่
มะม่วงแก้วไทยเราเนี่ยเป็นต้นตอมันจะมีอยู่สามชนิดที่เขาจะมาทำแล้วก็มีบางส่วนเขาเป็นของนครสวรรค์ก็จะเป็นพวกตลับนาค แต่ถ้าที่นี่ ถ้าเราสั่งเขามามันตกเม็ดละถ้ามาปลูกว่าเรามันก็จะตกเม็ดละห้าสิบตังค์ เขาแกะมาพร้อมเลยอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
แต่ตัวนี้แต่เราไม่ต้องแกะเราเอาไปเพาะได้เลยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันมีไอ้เม็ดที่กำลังจะงอกอยู่ เนี่ยถ้าเราเอามาไว้นานๆปุ๊บมันจะงอกเริ่มจะงอกเลย นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราก็ จะเนี่ยมันจะงอกอย่างนี้นะเห็นไหม นี่คือว่าพอเราเอามาไว้นานๆปุ๊บมันจะอ้าอย่างนี้เดี๋ยวเราก็เตรียมทำแปลงเพาะเดี๋ยวมันมีแปลงเพาะอยู่
ครับเดี๋ยวพี่สุทินพาผมไปดูการเพาะหน่อยครับ
ครับ ในนี้เราก็ใช้ขี้เถ้าแกบ มีขี้เถ้าแกบเนี่ยที่เตรียมแปลงอยู่เนี่ย เราก็เอาไอ้รถโรตารี่เนี่ยมาตีเลย ตีเสร็จแล้วก็เอาขี้เถ้าแกบลงเอาแกบดิบลง เอาปูนปูนโดโดโลไมต์หวาน แล้วก็ปุ๋ยคอกนี้เรายังไม่ได้ใส่เดี๋ยวปุ๋ยคอกนี้เราจะใส่ทีหลังเอา จะใช้ขี้ไก่โรยบนเอาทีหลัง แต่ตอนนี้ก็วิธีเตรียมก็เนี่ยทำอย่างเงี้ยสับดินให้มันเข้ากันดีแล้วเราก็เกลี่ยเพราะว่าถ้าเราไม่ทำให้ดินโป่งแบบนี้ เวลาเราถอนต้นตอต้นตอมันจะถอนยาก ถ้าเราจะทำให้ดินร่วนซุยเราก็ต้องใช้แกบใช้ขี้เถ้าแกบมาผสม แล้วก็ขุดดินให้ลึกเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ใช้เม็ดมะม่วงกะล่อนที่เราเตรียมไว้นะครับล้างน้ำให้สะอาดแล้วเนี่ยเตรียมที่ ที่เราเตรียมไว้ นะครับ เราก็คว่ำเม็ด เพราะถ้าไปหงายอย่างนี้เวลาเม็ดมันงอกมาปุ๊บพอเม็ดมันงอกมันจะแทงรากขึ้นฟ้าก่อนแล้วก็ลงมาดิน มันจะทำให้ต้นตอเนี่ยคด รากมันจะคดเวลาเราไปใส่ถุงเนี่ยมันจะ มันจะไม่ตรงนะครับ ทีนี้เราก็ต้องดูว่าส่วนไหนเว้าเอาส่วนเว้าเนี่ยลง พอเวลารากมันออกมาเนี่ยมันจะส่วนเว้ามันจะลงดินก่อน รากมันก็จะแทงลงดินเราก็มา เนี่ยต่อเม็ดกันอย่างนี้ นี่ครับต่อ เม็ดไปเรื่อยๆแบบนี้ เอาความเอาทางด้านเว้าลงนะครับ เราตอนนี้เราไม่ต้องซื้อเขาเราเก็บในพื้นที่ เราเอาของที่เรามีอยู่ในพื้นที่เราแล้วเนี่ย เอามาเป็นให้มันเกิดประโยชน์เพราะว่า กระล่อนเนี่ยจะไม่มีคนกิน เขาจะปล่อยให้วัวให้ควายกิน
ใช่ครับ
<laughs> ทีนี้เราก็เอาเม็ดของพวกนี้เรามาทำ ครับไม่ได้อย่างนี้เราเราก็กบ เดี๋ยวเราก็ขุดนี้อีก เสร็จแล้วเราก็มือทำให้มัน อ่า นะครับก็จะเพาะไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆจนกว่าจะสุดแปลง ก็เกลี่ยไปเลยครับเนี่ย เกลี่ยอ่า เนี่ยครับเดี๋ยวทีนี้ก็จะขุดต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับอ่าเนี่ยคือวิธีการเพาะเม็ด นะครับ ทีนี้พอมันเพาะเสร็จแล้วเราก็จะใช้สแลน ขึงเลย ขึงปิด ทางแสงแดดเพราะว่าเวลามันเกิดมาใหม่ๆเนี่ยถ้าเราไม่เอาสแลนคุม ความร้อนของแสงแดดมันจะทำให้ตรงคออ่อนที่มันขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยไหม้ทีนี้เราก็จะต้องเอาเดี๋ยวพอมันเพาะเสร็จทั้งแปลงแล้วปลูกเรียบร้อยแล้วเราจะเอาสแลนมาขึง ขึงให้สูงสักขนาดนี้ ใช้ไม้ไผ่ตอกสองหลักแล้วก็ใช้ไม้ขึง ใช้ไม้ผูก แล้วก็ดึงสแลนไปยาวไปสุดนู่นนะ
พี่สุทินครับสแลนนี้ใช้กี่เปอร์เซ็นต์ดีครับ
เอาแค่หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอ
หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่พอดีใช่ไหมครับ
ครับครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยพอมันขึ้นมาพอมันต้นมันมาแตะเริ่มจะแตะ พอมีใบจริงสักสองสามใบเนี่ยเราก็เอาสแลนออก
ครับ
มาให้มันโดนแสงแดดทีนี้ต้นมันก็ จะแข็งแรงแล้วก็โตมันก็จะสู้แดดได้ต้นไหนใหญ่ก่อนเราก็ถอนก่อนพอให้มันได้ต้นขนาดนี้ เนี่ยต้นขนาดนี้เดี๋ยวเราก็ถอนขึ้นไปใช้เลย
ถอนไปแล้วพี่ไปใส่ถุง
ครับเอาไปใส่ถุงไปอัดถุงให้ดูเดี๋ยวจะผมจะทำให้ดู
ครับ
อ่ะทีนี้ก็อธิบายตั้งแต่ถุงก่อนเลย นะครับถุงที่เราจะใช้เนี่ย เราใช้ถุงสี่คูณเจ็ด สี่ครึ่งคูณเจ็ด เขาเรียกถุงคุณ
ครับ
แล้วอย่าไปเอาถุงถุงร้อนถุงร้อนมาใช้ถ้าถุงร้อนมาใช้เนี่ยเวลาพอไปโดนแสงแดดมันจะกรอบ
ครับ
เราจะต้องใช้ถุงเย็นหรือว่าถุงขุ่นเราก็จะใช้ถุงเนี่ยที่เราเพาะต้นตอไว้เนี่ยฮะแล้วก็จะถอนมาก่อนเนี่ยอย่างเนี้ยต้นขนาดนี้ที่มันใช้ได้แล้วนะครับ นะครับเราก็จะถอน ถอนเอามาใช้ก่อน อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะเราไม่ได้เพาะลงแปลงเราเพาะใส่ถุงไว้เพราะดินตรงนั้นมันไม่ดีเราก็เลยใส่วิธีใส่ถุง เราก็เอามาตัด ตัดเอาระบบรากตัวนี้ออก นะครับให้มันเหลือแค่นี้ จากพื้นดินจากจากคอที่คอดินเนี่ยลงมาสักประมาณนิ้วหรือสองนิ้ว นิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะครับ นะครับเนี่ยตัดตัดทิ้งเลย ไม่ต้องไปเสียดายมันรากแก้วไม่จำเป็นแต่ถ้ามะม่วงเราดูแลดีๆรากที่มันสำคัญก็คือรากแขนงที่มันออกไปเนี่ย นะครับ อ่าเอาเดี๋ยวก็เอานี้ไปล้างให้สะอาด
สาเหตุที่ล้างให้สะอาด
ก็เวลา
พี่ทินทวนอีกหนึ่งรอบครับ
ครับเพราะถ้ามีดินมีเศษดินเกาะเนี่ยมันจะเวลาเราไปทาบมันจะสกปรก
ครับ
เราก็เอามาจุ่มน้ำให้สะอาดเลยนะไม่ต้องไปขัดไปอะไรมันเดี๋ยวมันจะหลุดของมันเองมันมีดินติดบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร นะครับอ่าทีนี้ก็ความชื้นของขุยมะพร้าวเราไม่มีอะไรนะส่วนผสมนี่ไม่ไม่ไม่ใช่ว่า มีน้ำยาน้ำเยอะอะไรนะครับ เราก็ใช้ขุยมะพร้าวเนี่ยครับขุยมะพร้าวเก่าที่เราเอามาซื้อมาแล้วสักปีสองปีแล้วเนี่ย เราก็มาดูกำดูอย่างเงี้ยถ้าพอเราแบเป็นรูปมืออย่างนี้แสดงว่าความชื้นพอดีถ้ามีน้ำหยดไหลไปตามอย่างเงี้ยแสดงว่าแฉะเกินไปแต่ถ้าเราแบออกมาแล้วแตกอย่างนี้แสดงว่าความชื้นน้อยต้องเอาน้ำใส่อีก แต่ถ้ากำแบบนี้แล้วแสดงว่าพอดีเนี่ย ความชื้นพอดีหน้าฝนเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีความชื้นจากฝนน้ำฝนลงไปอีกไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าเราทำช่วง ต้นต้นฝนก่อนที่ฝนจะมาเนี่ยเราต้องทำไอ้ตัวนี้ให้ดีแต่ถ้าฝนมันเริ่มตกแล้วเนี่ยมันจะแห้งมั่งก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะวิธีการอัด ครับเอาขุยมะพร้าวใส่เข้าไป
ไม่ต้องแน่นนะครับ ให้แต่ให้แต่มัน
อัด อ่า
พอดีพอดี
ถ้าเราอย่าไปยัดให้แน่นถ้ายัดให้แน่นเวลาเราจะเอาถุงตัวนี้เอาไอ้ตอตอเนี่ยลงมันจะกดไม่เข้า แล้วก็ใส่พอแต่ให้พอดี นะครับ
เดี๋ยวนะครับพี่สุทินผู้ช่วยวิทยากรนี่ชื่ออะไรครับ
อันนี้ชื่อคทาหัดหาสิตะนี่เป็นลูกชาย
เป็นลูกชาย
ครับจะให้มารับช่วงต่อจาก
ช
ผม
ชื่อเล่นชื่อ
ฟิลครับ
ชื่อฟิล
ครับ
จบอะไรมาครับนี่
อันนี้จบภูมิทัศน์
ออกแบบจัดสวนครับผม
ออกแบบจัดสวนแต่จะให้มารับช่วงคือว่าถ้าเราทำไม่ไหวแล้วก็จะให้คนนี้ดูแลกิจการต่อเป็นช่วงที่สอง
อ๋อ นี่คือไข่ลูกยอดของไร่หะสิตะ
ครับ
โอเค
เนี่ยต่อไปต่อไปเราจะวางว่าต่อไปถ้ารุ่นเรานี่หมดกำลังเราก็จะให้ลูกเรารับช่วงต่อไปอีก
ใช่ครับโอ้น่าภูมิใจจังเลยครับ
ครับ อ่า
อ่าตอนนี้เรามาต่อกันครับ
อ้าวใส่อ่าพอได้อย่างนี้แล้วเราก็วิธีจะอัดแล้วทำแบบไหนอ้าวให้ลูกชายอธิบายให้ฟัง
นี่นะครับเอามือนิ้วโป้ง
กดแย่ๆลงไป
แย่ๆไว้นิดนึงเพื่อ
ให้มันถึงประมาณนี้เลยครับเนี่ย แย่ให้มันลงไปถึงประมาณนี้ไม่ใช่ไปแย่ถึงล่างเลยนะเดี๋ยวเวลาเรายัดไปเนี่ยต้นตอตรงนี้มันจะมันจะมีขุยมะพร้าวรับอยู่ ถ้าเรายัดไปถึงโน่นเวลามันออกรากมามันจะไม่มีขุยมะพร้าวรับ อ่าเราก็ยัดเข้าไป
ดัดเข้าไปประมาณนี้
แล้วก็ทำต้นให้ตรง แล้วก็กดเอานิ้วโป้งนะกดข้างๆไม่ต้องไปกด ครับเสร็จแล้วก็ใช้เชือกฟาง
เชือกฟางครับเป็นเชือกฟางทั่วไปเนี่ยนะครับฉีกใช้ได้
อย่าอย่าเอาเชือกแข็งเราก็เอาเชือกที่มันเป็นไอ้แบนๆที่มันเป็นอ่อนๆอ่ะอาฉีก
แบ่งฉีก แบ่งฉีกใช้ได้
ครับอย่างเงี้ยก็ได้สี่ห้าอัน นะครับอ่านั่นแหละตัดสักประมาณแขนหนึ่งไอ้ศอกหนึ่ง ครับอ่าประมาณนี้แหละ ทีนี้ก็พัน
นี่ครับ พัน
ที่เว้นที่เว้นที่เว้นตรงไอ้นี้ไว้ก็คือเพื่อเวลาเราไปทาบแล้วก็จะเอาผูกกับกิ่งไม่ให้ตุ้มนี่แกว่งไปแกว่งมาเดี๋ยวเราจะเอาไปผูกกับกิ่งพอเราแผลพันแล้วเสร็จแล้วก็ผูก เพราะเมื่อก่อนเนี้ยสมัยโบราณเลยเขาจะเอาต้องเอาชั่วเอาลวดมาขัน
ครับ
แล้วมันยุ่งยากหลายขั้นตอน ต้องเอาชั่วชั่วไอ้ลวดมาลวดเล็กๆอ่ะ เอามาผูกกับกิ่ง มันจะทำให้เราเสียเวลาต้องมาลวดเสียเวลาเราเลยมาเปลี่ยนปรับแปลง ดัดแปลงมาใช้เชือกตัวนี้ตัวเดียว เราไม่ต้องไปใช้ลวดแล้ว เมื่อก่อนมันจะต้องใช้ลวดนะตาม <laughs> นั่นเขาแล้วอ่ะ นี่นี่คือวิธีวิธีการเตรียมต้นตอที่เราจะไปทาบ ต้องให้แน่นนะครับเนี่ยจับดูแล้วจะแน่น
เดี๋ยวผมขอลองจับดูครับ
อ่าลองลองอ่าครับต้องแน่นนะ ถ้าอัดไม่แน่นรากจะไม่เดินนะครับ
ครับ
รากจะติดถึงแผลติดรากก็ไม่เดิน ต้องอัดให้แน่นถ้าไม่แน่นรากไม่เดินนะครับ
เราเราลองกดดูจะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับเนี่ย
อ่า ครับ เนี่ยถุงมันจะตึงเป๊ะ
ตึงเป๊ะตลอดเลยนะครับ
ครับ บางคนเขาไม่บอกบางคนไปอัดเอาถุงมะพร้าวใส่อย่างนี้กันแล้วก็อัดแต่ไม่แน่น
ครับ
เวลาแผลติดแต่รากไม่เดิน รากจะไม่ไม่สัมผัสเพราะว่าถ้ารากเพราะถ้าขุยไม่แน่นเนี่ยรากมันจะไม่เดินเลย
พี่สุทินครับเดี๋ยวให้พี่น้องเราดูตรงในส่วนของการเจาะรูนะครับ
อ่าครับอย่าลืมเจาะรูถ้าหน้าฝนนี่ต้องเจาะรูแบบนี้
ตรงนี้
เจาะ
ซื้อมาเขาเจาะให้เลยหรือเปล่า
ไม่ไม่ต้องเราต้องเจาะเองมันมีใช้เหล็กเจาะประเก็นเนี่ยเจาะ
เจาะเอง อ๋อ
เจาะสองรู
เจาะสองรูใช่ไหมครับ
ครับเจาะที่ก้นถุงเนี่ยสองรูเนี่ยเจาะแบบนี้
แล้วมันก็จะออกมาสี่ใช่ไหมครับ
ครับเขาจะออกมาสี่รู เนี่ยมันจะเป็นสองฝั่งเนี่ยเจาะเจาะตรงมุมเนี่ย
แค่นี้ก็ก็เพียงพอใช่ไหมพี่
ใช้เหล็กเจาะประเก็น ครับพอแล้วครับ พอน้ำมันบางทีเนี่ยน้ำฝนมันเข้าปากได้มันก็จะมาขังอยู่ถ้าเราไม่เจาะรูตอนี้มันก็จะเน่า
ครับ
ต้นตอในถุงเนี่ยน้ำมันขังอยู่ตลอดมันก็จะเน่าแต่ถ้าเราเจาะอย่างนี้น้ำก็จะไหลผ่านออกไปได้
ครับ
อ่าครับเนี่ยเสร็จแล้วสามต้น นะครับ
ต่อไปขั้นตอนต่อไปครับพี่
อ่าเดี๋ยวก็จะเป็นวิธีทาบให้ดู นะครับอ่าเนี่ยตัดแต่งกิ่งให้เรียบร้อย ดึงใบออก นะครับมา ไอตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำให้ดูวิธีทาบอันนี้เขาเรียกแผลควักที่ผมทำอยู่เนี่ย การทำแผลเนี่ยมันจะมีอยู่สองวิธี คือแผลเข้าริม อันนี้คือแผลเข้าริมนะครับเราก็จะดูกิ่งที่มันตั้งขึ้นจาก กับขนานกับพื้นดินเนี่ยจากสี่สิบห้าองศาขึ้นไปเนี่ยเราจะใช้กิ่งขนาดนี้ถ้าเป็นกิ่งห้อยๆเรื่อยๆนี่เราจะไม่เอาเวลาเราไปปลูกต้นไม้มันจะไม่สมบูรณ์มันจะไม่โต เราจะต้องใช้อย่างน้อยสี่สิบห้าองศาขึ้น นะครับถ้าเป็นกิ่งกระโดงเก้าสิบอย่างนี้ยิ่งดีครับเนี่ย เวลาไปปลูกมันจะติดไว ทีนี้ผมจะ มันจะทำการทำแผลเนี่ยมันจะมีสองวิธี ซึ่ง ถ้าทำแผลแบบริมเนี่ยมันจะเป็นสามไม่ไม่สามารถจะไปประยุกต์ใช้กับทำกิ่งใหญ่แบบนี้ได้ แต่ถ้าทำเราทำแผลควักมันสามารถจะไปทำกับกิ่งแบบนี้ได้ นะครับเดี๋ยวผมจะทำวิธีจะจะสาธิตให้ดูว่า ทำแผลริมทำแบบไหนนะครับ นี่เขาเรียกเข้าริมแล้วก็ดันใช้นิ้วโป้เนี่ย เอามือเนี่ยประคองแล้วก็ดันตัวนี้เข้าไป นะครับดันขึ้นไปเนี่ย ดันให้มันแผลมันเรียบขึ้นไป นะครับแล้วก็ ทำอย่างนี้ไว้เนี่ยปาดให้มันเข้าไปในเนื้อไม้หน่อยหนึ่งให้มันเห็นเนื้อไม้ขาวอย่าไปปาดแต่ผิวนะครับถ้าปาดแต่ผิวมันจะไม่ค่อยติดแผลเวลาทำแล้วมันจะไม่ติด นะครับ อ่าให้เราก็ปาดแล้วก็ทำริม อ่าแบบนี้นะครับนี่เขาเรียกแผลเข้าริม สำหรับพวกมือใหม่นะฮะ อ่าเอาพลาสติก นะครับ แล้วก็ใช้ไอ้ตัวนี้ ดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วโป้กับนิ้วชี้เนี่ยกดไว้ นะครับ แล้วก็เอาพลาสติกเนี่ยพัน พันจากล่างขึ้นบน นะครับเนี่ยให้รอยแผลมันชิดอยู่ข้างใดข้างหนึ่งเพราะตัวนี้ต้นตอเนี่ยมันจะเล็ก เล็กกับแผลนี้ ถ้าเราทำแบบนี้เราต้องให้ชิดข้างซ้ายไว้ก่อนถ้าเกิดไปทำตรงกลางแล้วรอยต่อรอยประสานของเนื้อเยื่อมันจะห่าง มันจะไม่ออกมันจะไม่ติดนะครับแต่ถ้าอย่างนี้เราให้ชิดข้างใดข้างหนึ่งไว้จะให้ชิดซ้ายหรือขวาก็ได้ นะครับแต่ถ้าแผลมันติดแล้วเดี๋ยวตัวนี้มันจะขยายใหญ่มันจะมาชนกันเอง ไม่จำเป็นครับ เดี๋ยวจะมีคนถามว่าแล้วไอ้แผลตรงนี้มันจะ นั่นกันเดี๋ยวมันจะใหญ่ทันกันเองเดี๋ยวมันจะมาหุ้มหายกันไปหมด นะครับก็พันจากล่างขึ้นบน แล้วก็พันบนลงล่างอีกก็ได้ทำไมนั่นพลาสติกตัวนี้มันจะเป็นพลาสติกยืด เราจะไม่ต้องผูกเงื่อนผูกอะไรพอเราทำไว้แล้วเนี่ย มันจะเกาะของมันอยู่เลย เราไม่ต้องมาทำเป็นผูกมันจะไวขึ้นอีกแต่ถ้าเรามาทำเงื่อน เข้าเกลียวเข้าอะไรแล้วมันจะทำให้เราช้าไอ้ตัวนี้ก็ทำเสร็จแล้วก็ผูกเชือกไว้เลยเนี่ย ผูกเชือก
เดี๋ยวพี่สุทินผมถามเผื่อพี่น้องหน่อยพลาสติกตัวนี้ซื้อที่ไหนยังไงครับ
ก็มีตามร้านเกษตรเป็นของเขาทำมาขายโดยเฉพาะเลยตัวนี้
ครับ
เขาเรียกพลาสติกใส ถ้าเราใช้พลาสติกใสเนี่ยเวลาแสงแดดมันส่งมาเนี่ยมันจะทำให้ตัวเนี้ยสังเคราะห์ แล้วก็ ไอการติดของเนื้อเยื่อมันจะดีขึ้นเพราะว่ามันจะได้รับแสงแดดแสงอะไรเข้าไป ถ้าเราไปใช้สีไอ้ด่างๆหรือว่าเป็นดอกๆอะไรนั้นอย่างแถวพวก นนแถวพวกนนเขาใช้กันอยู่อย่างนั้นก็ใช้ได้ อย่างนั้นก็เป็นเป็นอีกวิธีหนึ่งอย่างนั้นต้องมาตัดมากรีดแล้วเขาจะผูกใส่คอแล้วเวลาใช้ก็กระตุกทีละเส้นละเส้นแต่ตัวนี้มันเป็นม้วนมาเลยเราไม่ต้องมาผูกเป็นเส้น แล้วก็จะใช้พันวิธีนี้แบบนี้เอาเลยมันจะง่ายไวด้วย แล้วเราไม่ต้องมาตัดมันจะม้วนหนึ่งยี่สิบสามสิบกว่าบาท นะครับเนี่ยแบบนี้นิ้วครึ่ง มันจะมีนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่ง นะฮะ อ่ะแล้วทีนี้มาเดี๋ยวผมจะทำวิธีแผลควักให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่คือแผลควักนี่อีกวิธีหนึ่ง อันนี้แผลเข้าริม ครับเข้าริม ถ้าไปพูดภาษาอังกฤษมันจะวุ่นวายพี่น้องเรา <laughs> ไม่ต้องไปพูดหรอก อันนี้เข้าริมเราก็จะควักจะกระตุกจากข้างบนลงมาล่างเลยเนี่ย กระตุกให้เข้าเนื้อไม้เนี่ย นะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะเป็นรูปริมไอ้รูปรูปรูปโล่
ครับ
อันนี้เขาเรียกแผลควักทางภาษาที่เราเกษตรที่เราทำกันอยู่เนี่ยเขาเรียกแผลควัก อ่าเราก็ใช้ต้นตอตัวเนี้ย เอามาปาด นี่ครับปาด ให้เรียบนะครับแผลนี่ให้เรียบเลยแล้วก็มาปาดตรงนี้หน่อยหนึ่ง ดูครับมันจะเรียบ ถ้าแผลไม่เรียบไม่ติด ปาดแบบขยักขยักขยักเป็นคลื่นอย่างนั้นไม่ติดนะครับ เนี่ยเราต้องปาดให้มันทีเดียวให้มันได้เลย
ปาดทีเดียวมันได้
ครับมีดจะต้องสะอาดแล้วก็คมก็กดลงไปเหมือนเดิม ครับข้างเหมือนเดิม ครับ เนี่ย พอพันเอาจับให้มันได้ทีแรกอะกดให้มันได้พอแล้วนั่นเราก็ปล่อยได้แหละ พอมันนั่นเราก็ปล่อย ปล่อยมือมาช่วยตัวนี้ให้มันนั่นมันก็จะแน่นของมันเอง ถ้าเรากลัวนั่นเราก็พันให้มันหลายๆเที่ยวหน่อยก็ได้ เนี่ยดึงแล้วก็ตกไปตัวนี้มันก็จะอยู่ของมันเลย แล้วก็เชือกผูก นะครับซึ่งแผลตัวนี้เราสามารถจะไปประยุกต์ใช้กับกิ่งใหญ่ๆอย่างนี้ได้ เพราะเวลาเราไปทำกิ่งใหญ่ เราจะควักลงมามันจะง่ายแต่ถ้าเราทำแผลริมเราจะไปดันขึ้นมันไม่ขึ้นเนี่ย นะครับแต่อย่างนี้มันทำเหมาะสำหรับทำกิ่งเล็กๆแต่ถ้าอย่างนี้สำหรับเหมาะทำกิ่งใหญ่อย่างนี้ก็ได้เนี่ย เดี๋ยวผมจะกระตุกให้ดูถ้าเกิดเราไป เนี่ยถ้าเกิดเราทำกิ่งใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมต้องการจะทำกิ่งใหญ่เราไปทำเข้าริมเนี่ยมันดันไม่ขึ้นมันดันไม่ค่อยไปหรอกมันจะแน่น แต่ถ้าเราควักเนี่ยอย่างเงี้ยกระตุกจากบนลงล่างเลยเนี่ยมันจะง่าย นะครับนี่อย่างเงี้ยเสร็จแล้วการเตรียมแผลจะทำกิ่งใหญ่ แล้วก็เอาใช้ตอใหญ่ๆหน่อยเอามาทาบ ตอแต่มันต้องขนาดนิ้วก้อยเนี่ยเป็นตอค้างปีอันนี้แผลที่มันติดแล้วนะครับนี่อ่ะ อันนี้แผลที่มันติดแล้วเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เลยควั่นไว้แล้วนี่ครับนี่ควั่นไว้แล้วนะฮะ
เดี๋ยวพี่สุทินเดี๋ยวผมขออนุญาตถามแทนพี่น้องหน่อยนะครับก็คือ
อ่า
อ่าระยะเวลาเท่าไหร่ครับเราจะดูจากตรงไหนยังไงครับ
ประมาณ อ่ะก็ดูระบบรากที่มันจะติดแล้วมันก็จะเดินรากมันก็จะเดินเต็มเลยเนี่ย แผลก็จะดูเนี่ยใช่ไหมเรียบ สนิทปุ๊บเลยอย่างที่ผมทำไปดูเมื่อกี้อาจจะไม่เรียบนะเห็นไหม
ครับ
แต่พอมาอยู่สักประมาณ สามสี่สิบวันห้าสิบวันหรือหกสิบวันเนี่ยแผลมันจะเดินเรียบหมดเลยเนี่ยแผลเนี่ยเห็นไหม ทีนี้พอมันนั่นเราก็จะถ้าอย่างนี้กิ่งมันใหญ่เกินไปถ้าเราจะตัดเลยเนี่ย มันจะทำให้กิ่งตัวนี้ตายได้พอระบบรากตัวนี้มันน้อย
ครับ ครับ
เราก็จะต้องมีวิธีการคือเปลี่ยนจากตุ้มเล็กๆอย่างเงี้ยให้เป็นตุ้มใหญ่อ่าเราก็จะเอากิ่งอ่ามาดู เอาตัวโน้นมาพอเราควั่นแล้วใช่ไหมฮะควั่นแล้วแบบนี้แล้ว เราก็จะฉีกถุงตัวนี้ทิ้งเลย เนี่ยเห็นไหมรากมันจะเดินเต็มเลยครับรากสีขาว นี่พอเราควั่นไว้ประมาณสักสิบกว่าวันเนี่ยรากมันจะเดินออกมาเต็มเลยอย่างเงี้ยตัดไปไปเปอร์เซ็นต์ที่จะตายน้อยมาก ทีนี้เราจะต้องการเพิ่มรากให้มันใหญ่ขึ้น อ่ะ เราก็เอาถุงที่เราเตรียมมาเนี่ย ที่จะมาเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนนี่หุ้มตุ้มเพิ่มรากเพิ่มระบบรากตุ้มให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ใช้มือเนี่ยครับ เอาขุยมะพร้าวที่เรา ใส่ถุงขนาดหกคูณสิบสี่ อ่ะใส่ ตบขึ้นไปหน่อยดิ ตบขึ้นไปหน่อย เออเนี่ย ตบให้มันแน่นดึงเพื่อจะดึงตัวนี้ให้มันแน่น ถ้ามันห้อยมาเวลาเรามัดมันจะยาก เราต้องดึงตัวนี้ให้แน่นเลยนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะแน่น เสร็จแล้วก็เชือกที่เราทำไว้ เกี่ยว เกี่ยวแล้วก็ดึงให้มันแน่นเลยดึงขึ้นไปถ้าไม่แน่นถ้าเราเกี่ยวไม่แน่นรากไม่เดินอีกนะ <laughs> ต้องมัดตัวนี้ให้แน่น
เวลาที่พี่เปลี่ยนตุ้มให้มันใหญ่ขึ้น
ครับ
ต้นตอมันก็จะใหญ่ขึ้น
จะใหญ่ขึ้นตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
เพราะว่าเขาได้อาหารจากตรงนี้
เพราะว่าอาหาร ต้องมาดึงอาหารจากตัวนี้ไปมันก็ต้องพยายามสร้างตัวนี้ให้ใหญ่จากเมื่อก่อนเราทำน้อยๆเนี่ยถ้าตัวนี้เราเว้นไว้อีกสักประมาณสักเดือนนึงเนี่ยจากตอขนาดนี้มันจะใหญ่เป็นนิ้วโป้เลย มันจะขยายของมันเองเขาเรียกตอมันขยาย
ก็คือที่พี่ที่พี่ควั่นตัวนั้นควั่นควั่นไว้แล้วก็คือพี่บังคับให้รากเขาเดินผมเข้าใจถูกนะ
ควันไว้แล้วเนี่ยครับ ครับให้ราก อ่าอ่าให้
บังคับให้รากเขาเดิน
ให้รากมาเดินมาหาอาหารจากตัวนี้
ครับแล้วก็อยากให้ตอมันใหญ่พี่ก็เลยเพิ่มตุ้ม
ครับ ครับเพิ่มตุ้ม เปอร์เซ็นต์ที่เราจะไปตัดลงถุงแล้วที่โอกาสต้นไม้เราเมื่อในเมื่อรากเยอะตอตอใหญ่ขึ้น เปอร์เซ็นต์ตายไม่มีเลยตัวเนี้ย
ครับ ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับพี่ถึงจะตัดได้ครับ
อันนี้เราก็เอาไว้ได้ประมาณเดือนหนึ่งหรือสองเดือนก็ได้แล้วแต่
แล้วแต่เลยใช่ไหมครับ
ครับแล้วแต่เราถ้าเรามีออเดอร์มาเราก็ตัด เรามีออเดอร์เยอะเราก็รีบตัดเลย
เพราะว่าตอนนี้ก็คือพี่ไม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 ่ได้ให้มันรับอาหารจากลำต้นแล้ว
อ่าครับครับ
พี่ดันมาอยู่ตรงนี้หมดแล้ว
ครับ
พี่อยากตัดตอนไหนก็ตัดได้
ครับ
เว้นแต่ว่ากิ่งมันจะหักหรือเปล่าก็แล้วแต่
ครับ ครับแต่ถ้าเราดู
ถ้าหักหักก็ไม่เป็นไร
ถ้าเราดูว่า มัน ฝนฟ้าที่มันมีลมจะแรงจะมานี่เราต้องรีบตัดเลยไม่งั้นเดี๋ยวกิ่งหัก มันจะพัดตรงนี้หักเลย แต่ถ้า เราว่าเรามียังยังขายไม่ได้เราขี้เกียจเอาลงเราก็ยิ่งปล่อยไว้นานตัวนี้มันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่จนแบบเท่าต้นนี้เลย
ครับ
ไม่มันก็ไม่เสีย
มันก็จะเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอีก
ครับ อ่ะ
หลังจากระบบรากระบบอะไรดีหมดแล้วใช่ไหมพี่
อ่าครับเราก็ตัด ครับเราก็ตัดเอามาลงถุงอ่ะฟิล วิธีลงถุง อ่า
ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้ง ถ้าตุ้มมันแห้งเราจะไปจุ่มน้ำนิดนึง แต่นี่หน้าฝนไม่เป็นไรครับ ตุ้มเปียกอยู่ใช้ได้อยู่ แกะออกลงถุงได้เลยครับผม แกะเชือกแกะอะไรออก
นี่นี่เราที่เราหุ้มตุ้มแล้วมันติดแล้ว
ครับ
ถ้าเชือกมันยังไม่ผุเราก็เก็บเอาเชือกตัวนี้มารวบรวมไว้อย่างโน้น
เรามารีไซเคิล
เอาไว้ใช้อีกรีไซเคิลไม่ให้เสียแต่อย่างนี้มันเสียแล้วเนี่ยมันหลายหลายทีแล้ว
หลายทีแล้ว
มันขาดมันเปื่อยแล้ว
ตัวตัวหนึ่งพี่ใช้ได้ประมาณ
ประมาณสามสามครั้ง
สามครั้ง
เส้นหนึ่งเนี่ยสามครั้ง
เราต้องใช้ทรัพยากรของโลกให้ดีที่สุด
ครับ ครับเพราะว่าถ้าเอาไปใช้ไม่ได้เลยนี่อันนี้มันเปื่อยแล้วเวลาเราไปดึงมันซัดนักจมูกเรา <laughs> เวลาเราดึงมันตึง
มันจะเป็นการตีตัวเองใช่ไหมพี่
อ่า อ่าไปตีตัวเอง ทีนี้ดินผสมอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องดินผสมให้ฟัง อันนี้เราถ้าเราทำภาคกลางเขาจะไม่ใช้วิธีนี้ เขาจะใช้ขุยล้วนๆซึ่งขุยมะพร้าวล้วนๆเนี่ยรถหนึ่ง
ครับ
หกล้อเดี๋ยวนี้สองหมื่นกว่าบาทหรือสองหมื่นแล้ว
ครับ
ทีนี้ถ้าเรามาใช้ในเขตอีสานเราเนี่ยมันไม่ มันไม่คุ้มกับที่เราจะไปขายอย่างเงี้ยเราขายร้อยเดียว ถ้าเราเอาขุยมาใช้เนี่ย รถหกล้อหนึ่งเนี่ยมันใช้ไม่ได้เท่าไหร่ เราก็จะเอามาใช้เฉพาะอัดตุ้มอัดตุ้มกับ ทำระบบอัดต้นตอที่จะไปขึ้นทาบอย่างเดียว
ครับ
ท่านั้นตัวนั้นเราซื้อมาแล้วเรารถหนึ่งเนี่ยหกล้อเราใช้ไปได้สามสี่ปีเลยเราจะไม่มาใช้ตัวนี้ ตัวนี้ผมก็เลยมาดัดแปลงใหม่ ใช้ขี้เถ้าแกบหนึ่งส่วน ขี้เถ้าแกบนะฮะหนึ่งส่วน แกบดิบหนึ่งส่วน แล้วก็ดินครึ่งส่วนปุ๋ยคอกครึ่งส่วน แล้วก็นั่นแหละเอามาผสมให้เข้ากันใช้สี่อย่าง แล้วก็เอามาลงถุงตัวนี้ นะครับอ่ะ
ขนาดถุง
อ่ะขนาดถุงไอ้ตัวนี้ใช้อะไรใช้ถุงเจ็ดป่ะอ่ะใช้ใช้ถุงเจ็ดคูณสิบสี่ครับไอ้ตัวนี้
ตัวนี้เป็นถุงดำใช่ไหมครับ
อ่ะถุงดำถุงเจ็ดคูณสิบสี่ ถ้าเราใช้ถุงใหญ่เกินไปมันก็ไม่สมดุลกับต้น เวลานั้นมันจะโทงเทง อ่า
พี่เจาะรูเยอะไหมครับตัวนี้
แต่ตัวนี้เขาจะเจาะของเขามาเลย
อ๋อเขาจะมาเจาะมาเลย
ครับครับเราซื้อสำเร็จมาเลย ตัวนี้โลนึงก็หกสิบบาท หกสิบบาทนี่ก็ได้ หลายใบยี่สิบสามสิบใบประมาณนั้น เนี่ยแล้วก็ใส่ให้พอดีให้ให้รอยต่อเนี่ยอยู่เหนือเหนือปากถุงหน่อยหนึ่ง เวลาทำถ้ากิ่งใหญ่อย่างนี้ก็ต้องทำสองคนช่วยกัน นะครับ
กว่าจะได้นะพี่หลายขั้นตอนนะ
หลายขั้นตอนทีนี้ชาวบ้านมันเลยไม่ค่อยทำกัน
พอหลายขั้นตอนเสร็จพี่ขายถูกแสดงว่าพี่เห็นใจเกษตรกร
ครับ ครับเราก็ไม่ต้องไปขายแพงหรอกเพราะเราทำของเราเอง ต้นอันไหนเราประหยัดได้เราก็ต้องประหยัดถ้าขุยใช้ขุยมะพร้าวมันก็แพง
ครับ
อันนี้เราก็ใช้วัสดุที่เราหาได้ในพื้นถิ่นเราเนี่ยเอามาทำ
เรื่องแร่ธาตุเรื่องอะไรไม่ต้องห่วง
โอ้ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
มีปุ๋ยครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ผมทำไว้แล้วเนี่ย ที่มันติดแล้วนะ อ่าเนี่ยเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งในร่มเอาไว้อีกสิบห้าวันก็ออกจำหน่ายได้แล้ว พอมันทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะแน่นตึ๊บเลย นะครับนี่นี่พร้อมที่จะขายได้แล้วอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยพร้อมที่จะขายได้แล้ว ดูระบบรากที่เราเอาไว้นานๆนะครับเนี่ยเห็นไหม จากเอาไว้ที่สองเดือนสามเดือนก็ช่างเนี่ย
ครับ
มันจะใหญ่เลยเห็นไหม ต้นตอมันจะใหญ่เท่ากับกันกันเลย ที่ถามผมว่าเอาไว้นานๆได้ไหมได้ พอไว้นานปุ๊บมันจะใหญ่
ใหญ่
เออเนี่ยเห็นไหม
มันเท่ากันเลย
เท่ากันเลย
แล้วก็ในส่วนของพี่น้องที่จะ มารับไปปลูกมาขอซื้อไปปลูกได้
ได้ครับได้ครับเพราะผม
มารับไปจำหน่ายต่อได้ไหม
ได้ก็อย่างเงี้ยผมก็ขายอยู่ไซส์อย่างเงี้ยถ้าเอาเยอะๆผมก็ขายอยู่ร้อยเดียวเนี่ย
ได้ ครับ
เนี่ยร้อยเดียวเนี่ยไซส์อย่างนี้นะ เนี่ยไซส์อย่างนี้ร้อยหนึ่ง ในท้องตลาดก็อยู่สองร้อยห้าสิบ ไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบนะกิ่งเนี่ย อันนี้คือแฟนซีครับต้นหนึ่งเนี่ยที่ผมทำไว้มันต้นนี้สามชนิด นะครับ กิ่งนี้ก็จะเป็น อาร์ ทู นะครับ อาร์ ทู นี่ก็คือจะเป็นลูกสีแบบนี้ นะครับ อาร์ ทู นี่ อาร์ ทู อี ทู นี่เป็นมะม่วงของออสเตรเลีย เป็นสายพันธุ์มาจากออสเตรเลียนะครับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ผมก็จะมาเสียบไว้ในต้นหนึ่งนี่นี่รอยแผลที่เสียบไว้มันจะหายกลืนกินกันไปหมดแล้วมันจะไม่รู้ว่าเป็น ตรงไหนแล้วว่าเป็นรอยเสียบไว้นะครับนี่คือหนึ่งกิ่ง นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งจากกิ่งนี้ นี่ผมเสียบไว้ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น งาช้างแดง นะครับงาช้างแดงนี่เป็นมะม่วงสายพันธุ์จากไต้หวัน นะครับเนี่ยลูกมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยออกมา ออกมาสามชนิด ตอนนี้ผมทำไว้สามสายพันธุ์ออกมามันจะคนละทรงเลยเห็นไหม อันนี้คืองาช้างแดง นะครับของไต้หวัน นะฮะ แล้วทีนี้ผมก็เอามะม่วงไทยของเรา มหาชนกมาเสียบไว้อีกกิ่งหนึ่งกิ่งนี้ ซึ่งลูกมันก็ออกมาเป็นทรงนี้ นี่คือมหาชนก เนี่ยครับ ต้นนี้คือสามสายพันธุ์ นะฮะ เนี่ยออกมาดก นะครับ
ต้นนี้พี่เสียบเข้าไปสามพัน
สามชนิดสามสายพันธุ์
สาม สามสามสายพันธุ์
ครับ
ผมขออนุญาตถามแทนพี่น้องว่าถ้าอยากเสียบมากกว่านี้ได้ไหม
ได้ครับสักห้าชนิดก็พอไม่ต้องไปเสียบถึงสิบชนิดถ้าสิบชนิดเนี่ยบางอันมันจะไม่ออก
อ๋อ
มันมากเกินไปมันจะโดนบีบ
มันโดนบีบแล้วก็อาหารอะไรมันไม่
ครับ อาหารครับบางทีกิ่งมันมากเกินไปมันก็จะ การดูแลรักษามันก็จะไม่ค่อยทั่วถึง เนี่ยอย่างอย่างต้นข้างหลังเนี่ยผมทำไว้ห้าสายพันธุ์
ครับ
เนี่ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมเลี้ยงไว้ในกระถางเนี่ยอย่างนี้ห้าสายพันธุ์ อันนี้ครับคือหนึ่งอย่างนี่โชคอนันต์ อันนี้มันขุนศรีนะครับนี่สองอย่างแล้ว อันนี้สามนี่แดงจักรพรรดิ นะครับ สี่นี่ อันนี้ มหาชนก นะครับ อันนี้ห้านี่เอ๊จะเป็นอะไรนี่เพราะว่ากิ่งมันยังแตกไม่ค่อยเยอะน่าจะเป็นงาช้างแดงครับเนี่ย อันนี้ห้าสายพันธุ์นะ เนี่ยคือหนึ่งหนึ่งพันสองพันสามพัน สี่สายพันธุ์ห้าสายพันธุ์ตัวเนี้ยอย่างนี้เขาขายกันอยู่ที่ในกรุงเทพเขาทำห้ายอดเขาคิดห้าห้าพันตัวเนี้ย
ห้าพัน
แต่โอ้ห้าพันมันแพงไปสำหรับบ้านเรา ผมขายอยู่พันห้าตัวเนี้ย
ต้นนี้พันห้า
ครับ เนี่ยตัวเนี้ยสาย
โอ้พี่ทำไมขายถูกจังเลยครับเนี่ย
ก็ เอาบ้านเราบ้านนอกจะไปขายแพงเท่ากับในกรุงเทพเขามันขายไม่ได้หรอกบ้านเราอ่ะ
บ้านนอก
เนี่ย ทีนี้ใครอยากจะได้พันไหนก็บอกเรามาเลยเราจะเสียบไปให้อย่างเงี้ยแล้วก็มารับเอาของไปถ้าอยู่ใกล้ๆบริเวณบ้านเรา
พี่สามารถที่จะสั่งรับสั่งออเดอร์ได้ใช่ไหม
ครับสั่งได้เลยเนี่ยเราอยากจะได้ครับอยากจะ
ต้นหนึ่งอยากอยากได้พันธุ์อะไรบ้าง
ครับได้พันธุ์อะไรมั่งเราก็ทำไว้ให้เนี่ย
พี่ครับวันนี้ผมขอบคุณพี่มากๆนะครับที่ให้ความรู้กับทุ่งกุลา channel ของเรานะครับ
ครับ
อ่าพี่ครับผมขอเบอร์โทรให้พี่น้องของเราหน่อยเผื่อจะโทรมาขออ่าขอความรู้เรื่องกิ่งพันธุ์
ครับ
มาซื้อกิ่งพันธุ์ขอเบอร์โทรเลยครับพี่
ครับ ครับศูนย์เบอร์โทรครับศูนย์แปดเก้านะครับศูนย์แปดเก้า แปดหกสี่ แปดสองหนึ่งห้านะครับสุทินนะครับ
ครับผมในส่วนของ Facebook พี่มีไหมครับ
ก็มีอยู่ครับผม ก็ ใน Facebook นะก็จะเป็นชื่อสุทินหาสิตะนะครับ
เป็นภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษครับ
ครับเดี๋ยวผมเด้งขึ้นให้นะครับ
ครับครับครับ
แล้วก็อยากจะ พูดคุยหรือตอบคำถามอะไรก็เข้ายินดีนะครับ
ครับโทรมาเลยครับโทรมาเลยครับครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ผมและพี่สุทินขออนุญาตลาไปก่อนละครับสวัสดีคร
คัรับ
บ